เฮ้ย อันนี้อันที่สองเหรอ โอ้ในห้องมันน่ากลัวกว่าอีกอะอะไรอะ น่ากลัวจัง หนึ่ง ตรงนี้ อือฮะ โอ้โห เอาใหม่เลย มันเป็นลูกกิ้งเลื่อนสองที่เหรอ มีแท่งเดียวเองเหรอ ยังไงอะ เวอร์ชันยังไงอะพอเข้าใจอะ แขนยาวได้แค่สุดแค่นี้เหรอ โอเคเลย <laughs> เอาใหม่เลย ปึ๊บ ยังไงอะ อ๋อ เอ้ยอย่างนี้ดิ อะ ไอ้ยะ งะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแบบนี้หรือเปล่า ปึ๊บแล้วก็สไลด์ไปด้านนี้ อ่า เดินลงมา แบบนี้ ก็ โอ้ อุ้ย สไลด์เลยเหรอ อืม ไม่ต้องเดินอะ อุ้ย อะไรอะ อะไรอะ อ๋อ ตุ๊กตา อืม ไม่ชอบเลย หน้าคนเนี่ย ไม่ชอบเลย ตุ๊กตาเนี่ย เราต้องทำอะไรอ่ะ ต้องไปทางนั้นต่อใช่ไหม หรือว่าต้องไปทางนี้ อ่า nobody leave without a toy ต้องเอาตุ๊กตามาใส่แบบนี้ โอเค ต้องทำไงก่อนนะ เปิดเครื่อง เราต้องเปิดเครื่อง ไอ้เทปสีส้มเรายังหาไม่เจอเลย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกัน อ่า อันที่หนึ่งเหรอ โอ้โหย โอ้ ข้างขวาแหละ เพราะขนาด คลิกซ้ายอะ มีทำไมเนี่ยเสาอะ ไม่ได้ ยังไงอะ บอกเข้าใจอะ ชึบ ชึบ อ่ะฮะ อ้อ อ้อ เข้าใจแล้ว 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 โอเค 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 อย่างนี้ อ่ะฮะ แล้วก็อย่างนี้ นี่ แล้วก็ อ่ะ เอ๊ะ มันมันติอะไรหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ เอ๊ะ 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 เอ้า แขนเป็นไรอ่ะ เกมค้างเหรอ เอ้า เกมค้างเหรอ อ๋อ อ๋อ อะไรอ่ะ <laughs> เราทำเกมบั๊กเหรอ หนูทำเกมบั๊กเหรอ เราทำเกมมาก โหลดเกมใหม่ได้ไหม เออโอเค โอเคเราทำเกมบั๊ก ทำเกมบั๊กเฉยเลย โอเคโอเค อะ เปิด อะจืบ อะ แล้วก็ อะ ไม่ได้เหรอ อืม แล้วถ้า โอเคอ๋อ อ้อ ชืบ อย่างนี้ แบบนี้ แล้วก็ ไม่ได้เขียนอันนี้ไม่ได้ ต้องทำแบบใดวะ ไอ้ก็บอกเข้าใจนี่ อือหือ อะ ดีอะล่วงไม่เป็นไร มอเข้าใจอ่ะ บอเข้าใจดิ เนี่ยอันนี้คือพลังงานใช่ไหม อ่าฮะ อ่า เออ อืม คือมันโดนเส้นอะ อันเนี้ยต้องไปอย่างนี้ อ๋อ อ่าฮะ นี้ปะวะ สายมันก็จะตึงวะ โอ้โห ทำไมผมคิดไม่ได้ วัด เดี๋ ดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็เหมือนกับว่า แล้วจะดึงอันนั้นออกยังไงอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เออ อ่ะ แค่นี้ก็ได้ <laughs> โอ้ทำตั้งนาน ได้ เย่ ลงไปเลย ตามตุ๊กตา นี่ใช่ปะ ไม่ได้เหรอ อืม อ่อน อ่อน ต้องเปิดก่อน อ๋อ อ่า อันนี้เป็นเครื่องพ่นสีป่ะ ก็มีตัวแม่พิมพ์อะ เอ๊ะ เย่ เหมือนเด็กอะ <laughs> โอ้ กรอบละ อุ้ยสีสวย สีสวยมาก อุ้ย มีการประกอบร่างกายแล้วเหรอ เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะ เอ๋ เราก็ต้องกด E ป่ะ อ่า ไม่ต้องออกไปจากตรงนี้ป่ะ เฮ้ยอย่า วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง แอะแอะแอะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไม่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 แฮ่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 โดนโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร no no อะไร no no อะไรก่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ยไม่ได้ อะไร เราจะ อะไร อ่าพอหนุ่มยิ้มสวยใช่ อือหือ กลัว ไม่ no ฮะ อุ้ย เราต้องเดินไปตรงไปปะหรือว่ายังไง เราต้องเดินตรงไปวะ แน่ ปึ๊บ อ่ะดักหน้า น่ารักเลย คนขาวใช่ ถูกแล้วปะ ทีนี้ มันมันมีเลี้ยวไหมอะ มีเลี้ยวไหมมีเลี้ยวไหมก่อนมีเลี้ยวไหม เฮ้ยนี่ไง อ่ะ รู้แล้วไปทางไหน เราต้องย่อด้วยปะ เนื้อ เนื้อ ไป ไปเราจะไม่มองละเราจะไม่มองละเราจะไม่เหลียวหลังละเราจะไปทางที่เราต้องไปละ ฮึบ เอ เอเฮเฮเฮ แฮ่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  เอ็ง อะลง ลงไปลง ลงเลี้ยวเลี้ยว แล้วไงต่อ แล้วไงต่อนะ เลี้ยวเลี้ยวแล้วไงต่อ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย เออไปไปไป ไม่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  เอ้า อ้า โหเจ็บไหมน่ะ นั่นเลือดใช่ไหม โอ้ ไม่มีทางไปต่อ ถูกทางแล้วใช่ป่ะหรอ เฮ้ย น่ากลัว เห็นเหมือนมีเทปสีเทาปะ อ่าเนี่ย ไปได้ใช่ไหม ไปได้ใช่ไหมอ่ะ
Final log. In relation, experiment one zero zero six, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of...
เอ้า โอ้ อันนั้นรูปมือใช่ไหมน่ะ อ่ะฮี หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว กลับไป หยุดไม่วิ่ง อ๋อ turn around run อันนี้อะไร ไม่รู้อะเราก็ต้องไปอะ อืม เห็นคราบแบบนี้มัน ใครทำแนงหกอะ ปลอดภัยแล้วใช่ไหม อะไรอ่ะ อันนี้คือน้องป๊อปปี้ปะ ที่อยู่ ต้นๆบนเทปอะ ไม่ค่อยชอบตุ๊กตาอย่างนี้เท่าไหร่เลยกลัว มันต้องเปิดใช่ไหม ไม่มีทางอื่นแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาวะ
You opened my case.